แม่แรงนะ
เป็นกำลังใจผู้คิมเนเตอร์
ไม่เป็นไรค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะทราบผลแต่วันนี้เอาออกก่อน
challenge ผล challenge จะมาพรุ่งนี้บอก
5-6 ทุ่มนี่แหละผลก็จะออกแต่ว่า
ออกเด้อเดี๋ยวนะ
ทีมงาน นอนแล้วเนาะ
ออกเด้อจ้าออกเด้อ
ดูไว้เลย
ออกจ้า
5-6 ทุ่ม
เอามาเลยยาเฮ็ดจังซี่แหมเฮ็ดจังซี่แหม
มารถไหวตรง
มีเร่งเด้อบัดนี้เด้อเร่งเด้อญี่ปุ่นเด้อญี่ปุ่นเด้อเร็ว
มันจะเล็กเกินไปผมก็เล็ก
มาแล้ว ไปไปมันหลุดมา นี่ก๊อฟก็เหมาะกับลูกแบบนี้
ใช่กับบอล
โอ้ยเมื่อยน้ำเด็ก
ไม่เห็นเว้ย
โอ้ย จับมือเอาบอลเนี่ย กูยับเข้ามาเอาบอลเนี่ย เขาก็ตีได้หนาด้วย
โอ้ย มันเห็นบอล
แม่เนาะ
ถอย ถอยแห้งแต่สูง
มา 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 มา
เดี๋ยว
ถึงนั่นแหละ
ครับ ครับ สวย
เฮ้ย
ตะลุดสวย มือนั้นมึงโง่มืออัดว่า ไปก่อน ไป กูกำลังว่าย้อนเอ็ม
เล็กโดด
ไป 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 หลังมา มา มา ยิง ยิง ยอด เดียว เปลี่ยน เปลี่ยน นี่บอกเลยเถอะ
ไปไม่ยังกี่โมงเขาแพ้ไหมล่ะ